การออกแบบภาพประกอบหนังสือเรื่องเนเน่ทำได้ ที่มาและความสำคัญของโครงการนี้เริ่มจากความสนใจในเรื่องของเด็กพิเศษประเภทกลุ่มดาวน์ซินโดรม ซึ่งจากประสบการณ์ตรงที่มีพี่สาวเป็นดาวน์ซินโดรมทำให้ได้ใช้ชีวิตคลุกคลีกันมาถึง 21 ปี ผ่านเหตุการณ์ต่างๆทางด้านอารมณ์ความรู้สึก จึงอยากนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าถึงความแตกต่างของเด็กทั่วๆไปเพื่อเป็นแง่คิดให้คนได้เข้าใจถึงความแตกต่างของเด็กดาวน์ซินโดรมมากขึ้น วัตถุประสงค์ของการออกแบบเพื่อออกแบบหนังสือภาพประกอบที่เล่าเรื่องจากประสบการณ์ที่มีกับบุคคลพิเศษประเภทดาวน์ซินโดรม และเป็นสื่อที่ช่วยสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับเด็กพิเศษประเภทดาวน์ซินโดรมค่ะ กลุ่มเป้าหมายทางเดโมกราฟิกหลักของเราคือเด็กอนุบาล 3 ถึงเด็กป.2 และกลุ่มรองคือผู้ปกครองที่มีลูกเล็ก ลักษณะทางไซโคกราฟิกกลุ่มหลักคือเด็กที่กำลังเริ่มหัดอ่านหนังสือ กลุ่มรองคือผู้ปกครองที่สนใจหนังสือที่ส่งเสริมพัฒนาการสำหรับเด็กและเข้าใจของเด็กปฐมวัย ปัญหาของการออกแบบการกลั่นแกล้งหรือการกระทำเชิงลบที่เรียกว่าการบูลลี่ คือการมุ่งทำร้ายบุคคลที่ถูกมองว่าอ่อนแอกว่า อย่างเช่นเด็กดาวน์ซินโดรม ซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ยมาจากการที่เด็กทั่วไปไม่มีความเข้าใจในความแตกต่างของเด็กพิเศษ จากความแปลกแยกทางกายภาพของเด็กพิเศษที่เห็นได้อย่างเด่นชัด หรือภาวะทางอารมณ์ จนทำให้เพื่อนๆเนี่ยเกิดความไม่เข้าใจจนนำไปสู่การกลั่นแกล้ง แต่ถ้ามีสื่อกลางที่สามารถช่วยทำความเข้าใจเปิดโอกาสการสร้างความสัมพันธ์ร่วมกับเด็กพิเศษได้ จะสามารถปลูกฝังให้เด็กๆในสังคมน่าอยู่มากขึ้น จากปัญหาดังกล่าวจึงเป็นที่มาของการทำหนังสือสำหรับเด็กที่จะช่วยสร้างความเข้าใจในความแตกต่างของเพื่อนคนพิเศษ และปลูกฝังให้ผู้อ่านในวัยเด็กมีความเมตตาและเห็นอกเห็นใจผู้คนในสังคม โดยหนังสือเล่มนี้ได้นำประสบการณ์โดยตรงจากครอบครัวของดิฉัน ข้อมูลแนะนำจากผู้ปกครองและคุณครูการศึกษาพิเศษค่ะ การศึกษาหาข้อมูล ได้มีการพูดคุยหรือรีเสิร์ชข้อมูลจากคุณพ่อคุณแม่ก่อนว่าอยากให้แบบตัวพี่สาวอย่างเงี้ยที่เป็นเด็กดาวน์ซินโดรมให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจในมุมมองแบบไหนบ้างที่เราต้องอยู่ร่วมกันในสังคม แล้วก็ได้มีการพูดคุยกับผู้ปกครองและรวมไปถึงคุณครูถึงผอ.ค่ะ ว่าถ้าจะทำหนังสือนิทานสำหรับเด็กเนี่ยเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจในความแตกต่างของเพื่อนที่เป็นเด็กพิเศษ คุณครูอยากให้เด็กเนี่ยปกติเข้าใจเขาในมุมมองแบบไหนบ้าง พอได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกับหลายๆคนก็ได้ข้อมูลออกมาเป็นเรื่องนิทานที่จะทำก็คือ คอนเซปต์เนเน่ทำได้บอกเล่าเรื่องราวในชีวิตประจำวันของเนเน่ผู้เป็นดาวน์ซินโดรมผ่านเหตุการณ์ต่างๆใน1วันที่โรงเรียน คือการแต่งตัวในยามเช้า การเรียนเลข การกินข้าวกลางวัน และการเล่นกีฬากับเพื่อนในตอนเย็น อารมณ์น้ำเสียงจะมีความเยาว์วัยและอ่อนหวาน หลังจากที่เรารวบรวมข้อมูลเสร็จเนี่ย เราก็ได้ข้อสรุปออกมาว่าสิ่งที่เราจะทำก็คือชุดหนังสือ4เล่มคือการแต่งตัว การคิดเลข การกินข้าว การทำกิจกรรมตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยค่ะ ได้ข้อมูลแล้วก็เข้าสู่ช่วง part การออกแบบ แล้วได้ออกแบบตัว character 2ตัว คือเนเน่เด็กสาวที่เป็นดาวน์ซินโดรม และตัวนโมที่เป็นเพื่อนของเนเน่ที่จะอยู่เคียงข้างและเป็นเพื่อนของเนเน่ ได้ลอง sketch character ออกมาหลาย ๆ แบบ และนำมาเลือกว่าเราเนี่ยจะเอาตัวไหนไปพัฒนาต่อ จนได้ออกมาเป็นตัวจริงคือตัวของเนเน่กับนโมค่ะ หลังจากได้ตัว character เนเน่กับนโมแล้วก็เข้าสู่ช่วง storyboard เรื่องแรกคือเนเน่กับการแต่งตัว คุณแม่เนี่ยเข้ามาปลุกในยามเช้าเนเน่เนี่ยก็ตื่นมาสลึมสลือกว่าจะเข้าห้องน้ำอาบน้ำแปรงฟันและที่สำคัญคือเนเน่เนี่ยทำได้ด้วยตัวเอง แต่ว่าพอมาถึงตอนติดกระดุมเสื้อผ้าเนี่ยเนเน่เนี่ยติดกระดุมผิดเม็ดทำให้คุณแม่เห็นจึงเข้ามาช่วย แต่ว่าเนเน่เนี่ยก็ขอบคุณคุณแม่ที่คุณแม่ติดกระดุมให้ แต่ว่าคุณแม่เนี่ยก็บอกสิ่งที่เนเน่ทำได้ก็คือ การที่เนเน่เนี่ยพับผ้าเป็นระเบียบ ต่อด้วยเล่มที่2คือเนเน่กับตัวเลขเข้ามาคาบแรกเนี่ยคุณครูก็จะสอนบวกลบตัวเลข โดยการแทนผลด้วยลูกแอปเปิลบวกกันแล้วได้เท่าไหร่เพื่อนๆเนี่ยตอบกันได้ แต่ว่าเนเน่ยังงงอยู่ว่าต้องตอบยังไงต้องคิดยังไงนโมที่เห็นข้างๆ ก็เลยเข้ามาช่วยในการนับตัวเลขด้วยมือของเนเน่ เนเน่ดีใจที่นโมเนี่ยช่วยสอนก็เลยอยากตอบแทนด้วยการให้สร้อยที่เนเน่เนี่ยร้อยเองเป็นสร้อยที่ยาวที่สุดที่ร้อยให้นโมก็เลยพูดขอบใจที่เนเน่เนี่ยให้สร้อยเป็นการตอบแทน หลังจากเรียนเสร็จก็เข้าสู่ช่วงพักการกินข้าวกลางวัน เนเน่เนี่ยก็เดินไปต่อแถวเอาข้าว แล้วก็ขอคุณป้าว่าขอเยอะๆเลยค่ะ คุณป้าก็ตักให้เยอะๆ นโมที่เห็นเนี่ยก็เลยชวนเนเน่มากินข้าวด้วย แต่ว่าด้วยความที่เด็กพิเศษเนี่ยเป็นคนที่กินเยอะกินช้า ทำให้นโมเนี่ยรอนานจนหลับไปตื่นนึงตื่นมา เนเน่เนี่ยก็ยื่นคุกกี้ให้เป็นคุกกี้ที่เนเน่เนี่ยทำเองกับมือ ตอบแทนกันที่นโมเนี่ยนั่งรอเนเน่ หลังจากพักกินข้าวเสร็จก็ต่อด้วยเล่มสุดท้ายคือ part กิจกรรม เด็กพิเศษเนี่ยเป็นเด็กที่เล่นกีฬาอะไรไม่ค่อยได้มากนัก ก็เลยจะเป็นกองเชียร์ที่ดีให้ ก็เริ่มจากการที่เนเน่เนี่ยได้ไปลอง การตีแบด การกระโดดเชือก การเล่นฮูลาฮูปทำให้เนเน่เนี่ยเล่นไม่ได้นโมที่เป็นเพื่อนเนี่ยก็เลยบอกว่าเนเน่เนี่ยสามารถเป็นกองเชียร์ได้นะ เพราะเนเน่เนี่ยเป็นกองเชียร์ที่แข็งแรงที่สุด เสียงดังที่สุดทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสดชื่นสดใสขึ้น
เราได้มีการ print dummy เล่มแรกเนี่ยไป feedback กับเด็กๆที่โรงเรียนด้วยค่ะ และได้พบกับผอ.นะคะ ผอ.ก็ให้คำแนะนำต่างๆมากมายเพื่อมาปรับปรุงค่ะ จนได้เล่มที่ final และเนื้อหาออกมาทั้งหมด 4 เล่มค่ะ
การบรรลุวัตถุประสงค์ของการออกแบบ คือเราได้ออกแบบหนังสือภาพประกอบที่เล่าเรื่องจากประสบการณ์ที่มีกับบุคคลพิเศษประเภทดาวน์ซินโดรม และเป็นสื่อที่ช่วยสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับเด็กพิเศษค่ะ และองค์ความรู้ที่ได้ในการออกแบบก็คือ การนำประสบการณ์โดยตรงเนี่ยที่เราคุ้นเคยมาประยุกต์ใช้เพื่อเป็นหนังสือนิทานเด็ก เพื่อให้เด็กเนี่ยเข้าใจในความแตกต่างของเด็กดาวน์ซินโดรม โดยได้นำสีไม้เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับงานนิทานเด็ก โดยมีการใช้โปรแกรม Adobe InDesign และ Adobe Photoshop ค่ะ ส่วนปัญหาที่พบในการทำงานก็คือการวาด character ของตัวเนเน่เนี่ยแต่ละหน้าเนี่ยมีความเหมือนกันอยู่ใน character ตัวเดียวกัน เราแก้ไขโดยการที่การวาด draft character ของเนเน่เนี่ยไว้หลาย ๆ มุมหลาย ๆ แบบและหลาย ๆ อารมณ์ค่ะ ส่วนเทคนิคที่ใช้ก็คือการทำสีไม้ การทำสีไม้เนี่ยจะทำให้เวลาการทำงานเนี่ยต้องเผื่อเวลาและทดลองงานก่อนด้วย เพราะฉะนั้นเราควรแบ่งเวลาให้บรรลุเป้าหมายในแต่ละวันและกำหนดสีในการทำงานให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนเรื่องการติดต่อโรงพิมพ์เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญ ถ้าเราติดต่อโรงพิมพ์ไปช้าก็จะทำให้งานของเราเนี่ยผลิตออกมาได้ช้า และไม่ได้ส่งตามงานที่กำหนดไว้ เพราะฉะนั้นเราควรหาโรงพิมพ์ไว้แต่เนิ่นๆ และอีกอย่างที่สำคัญก็คือการพูดคุยกับโรงพิมพ์โดยตรงทำให้เราเนี่ยสื่อสารจะได้ไม่ผิดพลาด จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราต้องการต้องเป็นแบบไหนและเขาควรทำแบบไหน และการมีอัปเดตรูปบ่อยๆ จะทำให้เรากับเขาเนี่ยฟินวินกันทั้งสองฝ่ายค่ะ ส่วนอย่างสุดท้ายข้อเสนอแนะจะขอออกเป็น 3 part ก็คือ part การศึกษาหาข้อมูล โดยการศึกษาหาข้อมูลเนี่ยเราควรแบ่งขอบเขตไว้ว่าเราจะศึกษาหาข้อมูลตรงไหนบ้าง เจาะประเด็นที่เราจะทำกำหนดเวลาให้แน่ชัด และว่าเราต้องไปออกนอกสถานที่ไหมต้องไป research ที่ไหนบ้าง ส่วนการออกแบบเราก็ได้มีการวาด character หลาย ๆ แบบเพื่อมาเป็น choice ว่าตัวแบบไหนถึงจะเหมาะกับตัวละครของเนเน่หรือของนโมมากขึ้น และทำการวาด storyboard หลาย ๆ แบบเพื่อปรึกษากับอาจารย์ที่ปรึกษานำกลับมาแก้ เพื่อให้ได้ผลงานที่ออกมาดีที่สุด ส่วนสำคัญอย่างสุดท้ายก็คือการพูดคุยกับโรงพิมพ์ ถ้าเราสื่อสารกับโรงพิมพ์ไม่ตรงกันเนี่ยอาจทำให้งานล่าช้าได้ หรือว่าสีออกมาไม่ตรงกับแบบที่ต้องการ และระยะเวลาในการทำหนังสือเนี่ยก็มีจำกัดทำให้เราเนี่ยต้องแบ่งเวลาให้ชัดเจนในการนำหนังสือเนี่ยไปพิมพ์ด้วย สุดท้ายนี้ขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เตือนฤดีรักใหม่ และอาจารย์อนุชาแสงสุขเอี่ยม จัดทำโดยณัฐณิชาเหล่าสิม ขอบคุณค่ะ